ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.เล็กมนัญญานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการอัปเกรดทางพลังงานขึ้นสู่มิติห้า เรากำลังอัปเกรดทางพลังงาน หรือเลื่อนมิติการตื่นรู้มากขึ้นทุกขณะนะคะ เรากำลังดำเนินการดาวน์โหลดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จักระสมองส่วนบน เพื่อสร้างสมดุลของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ภายในที่เรียกว่าพลังงานหยินและหยาง พลังงานที่สมองซีกซ้ายก็คือหยางที่เป็นพลังงานไฟฟ้าในโลกเก่าแบบมิติที่สาม คือจิตที่เป็นอีโก้ อัตตา การคิดสิ่งต่างๆที่อัดแน่นมากมายภายในหัวสมองของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้จิตสำนึกของเราปรับเปลี่ยนขึ้นสู่โลกใหม่มิติที่ห้า และเรากำลังดำเนินการตั้งค่าใหม่เพิ่มเติมของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ความเป็นพระเจ้าในตัวเรา ที่เรียกว่าการรวมตัวกับตัวตนที่สูงกว่า ซึ่งรวมถึงการกระตุ้นพลังงานของพระเจ้าอีกครั้ง ซึ่งพลังงานนั้นอยู่ในสมองซีกขวาอีกซีกโลกหนึ่งที่เรียกว่าหยิน นี่เป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อบรรลุความสมดุลของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรา จะต้องเป็นพลังงานของผู้ชายศักดิ์สิทธิ์หรือหยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพลังงานผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์หรือหยินอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของหยินจะช่วยให้พลังเข้าไปข้างใน และเชื่อมต่อกับหัวใจของเรา ซึ่งมีจิตสำนึกที่มีหัวใจเป็นศูนย์กลางมากขึ้น ไม่ใช่การพูดคุยกับจิตที่เป็นอีโก้หรืออัตตาของสมองซีกซ้ายแบบเก่าอีกต่อไป ให้เรามุ่งเน้นไปสู่การสร้างสรรค์มากขึ้น ผ่านการร้องเพลง การทำงานอดิเรกที่เรารักและมีความสุข ผ่านงานศิลปะ การวาดรูป เต้นรำ เล่นดนตรี การเขียนโพสต์หรือบทความสร้างสรรค์ การถ่ายภาพ การเลี้ยงสัตว์ การปลูกต้นไม้ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เรียบง่ายและสมดุล โดยมุ่งเน้นไปที่สมองซีกขวาหรือพลังหยิน อันศักดิ์สิทธิ์ให้มากขึ้น เนื่องจากว่ามันค่อยๆถูกเปิดใช้งานมากยิ่งขึ้น ในการอัปเกรดการตื่นรู้ หรือเลื่อนมิติทางพลังงานที่เรียกกันว่า Ascension นั่นเอง สิ่งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เราตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า เรารู้สึกว่าสิ่งนี้กำลังเกิดมากยิ่งขึ้น ผ่านการอัปเกรดเพื่อเลื่อนมิติทางพลังงาน หลายท่านอาจจะมีเสียงหวีดในหู คล้ายเสียงจิ้งหรีด หรืออาการหูดับ รู้สึกมีพลังมากขึ้นที่หูข้างขวา และสมองซีกขวา เรากำลังอัปเกรด ดี เอ็น เอ ที่หลับไหล ที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ ขยะให้ตื่นขึ้น เป็นการเดินสายไฟใหม่ตั้งค่าใหม่ รีเซ็ตระบบใหม่ของจักระสมองส่วนบนของเราอย่างแท้จริง การอัปเกรดการตื่นรู้ทางพลังงานก็เพื่อเลื่อนมิติเข้าสู่โลกใหม่มิติห้าที่ไปพร้อมกับโลกแม่ไกอานะคะ เราก็จะมีอาการปวดเมื่อยตัว ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ นอนไม่หลับ บางท่านอาจนอนได้เพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็สะดุ้งตื่น หรือครึ่งหลับครึ่งตื่น หัวใจเต้นแรงเร็ว มีอาการเหน็บชา วูบวาบ ร้อนๆหนาวๆ คล้ายกระแสไฟฟ้าวิ่งตรงฝ่าเท้า ซึ่งบางท่านก็คิดว่าเป็นอาการของวัยทอง แต่จริงๆก็คือการอัปเกรดทางพลังงานนั่นเอง บางคนก็มีความฝันแปลกมากมาย เบลอเหม่อลอย เหมือนอยู่อีกมิติหนึ่ง หรือแยกกายกับจิตชัดเจน น้ำมูกน้ำตาไหล คล้ายง่วงหาว ตาพร่ามัว คันตา คันหู คล้ายหูอื้อ หรือหูอุดตัน มีเสียงแว่วต่างๆ หากว่าเรามีอาการปวดหูอาจจะเป็นเพราะการอุดตันจากการรับประทานผลิตภัณฑ์จากนมสัตว์ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเลยนะคะ ไม่เป็นผลดีต่อ ดี เอ็น เอ ที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นในกายแสงคริสตัลของเรา การปรับเปลี่ยนนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าให้สมดุลกับความถี่ของมิติที่สูงขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ร่างกายแสงที่สว่างของเราจะกระหายน้ำมากขึ้น ให้เราดื่มน้ำที่บริสุทธิ์ จะเป็นน้ำเปล่าก็ดี น้ำแร่จากธรรมชาติก็ดีนะคะ ดื่มน้ำให้มากที่สุดค่ะ สำหรับนมให้ดื่มนมจากพืช เช่น นมอัลมอนด์ นมมะม่วงหิมพานต์ นมกะทิแบบออร์แกนิก ซึ่งจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเขาปลอดสารเคมีไม่มีสารพิษ แล้วก็ให้เราทานผักผลไม้สดนะคะ หลีกเลี่ยงการทานเนื้อสัตว์ เพราะมีความหนาแน่นสูงไม่เหมาะกับร่างกายแสงและเบา ให้สร้างการสั่นสะเทือนสูงเชิงบวกนะคะ ทำสมาธิพักผ่อนให้มาก ฟังคลื่นเสียงความถี่ สี่ร้อยสามสิบสอง เฮิรตซ์ขึ้นไป ออกไปเดินเล่นเชื่อมต่อกับธรรมชาติ เพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นธรรมชาติ และมีประสบการณ์ที่รายล้อมไปด้วยโลกมายา ในระบบแมทริกซ์นะคะ ดังนั้นให้ล้อมรอบตัวเราด้วยธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ ชื่นชมพืช ดอกไม้ ต้นไม้ ท้องฟ้า ดวงจันทร์ ดวงดาว หรือออกไปรับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น แล้วก็กอด รับศัพท์ต่างๆด้วยหัวใจด้วยความรัก ดื่มด่ำกับความงามที่เรามี เชื่อมต่อกับผู้คนที่เดินผ่าน หรือรายล้อมรอบตัวเราด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขความเบิกบานนะคะ ให้สัมผัสนี้ช่วยเติมเต็มพลังงานและเติมเต็มชีวิตให้กับเรา จดจำแก่นแท้ของเราว่าเรามาจากไหน กำลังจะไปไหน กลับบ้านสู่ความเป็นจิตวิญญาณที่เป็นธรรมชาติ จิตเดิมแท้หรือตัวตนที่แท้จริง กลับสู่ธรรมชาติของเรา มองเห็นทุกสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน แผ่ความรักที่ไร้เงื่อนไขออกไป เพราะว่าความรักและแสงสว่าง คือกุญแจสำคัญในการกลับบ้านเดิมแท้อมตะนิรันดร์ ที่อยู่ภายในกาย ใจ และจิตวิญญาณ ที่ประสานสอดคล้อง กลมกลืนสมดุล เป็นหนึ่งเดียวกัน ที่เรียกว่าตรีเอกานุภาพ ของเราทุกคนนั่นเองนะคะ ด้วยรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ ดร.เล็กมนัญญา สาวลักษณ์สุวรรณเครือ ขอบคุณสาร เรียบเรียงจากสารของพี่บูสเตย์ ขอบพระคุณมากค่ะ